สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำร้านกาแฟสดปากซอย กะหรี่พับนะครับ อยู่ปากซอยแบนชโดครับผม ถนนประชาร่วมใจเข้ามาจากถนนประชาร่วมใจประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ก็จะถึงเลยนะครับ เข้ามาก็จะมี ป้ายนะครับ กาแฟสดปากซอยแอนกะหรี่พับ แล้วก็จะมีป้าย อาหารเสริมไคอานี่นะครับ และมีคลินิกกายภาพด้วยนะครับ คลินิกคลินิกกายภาพบำบัด ใครจะมา ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่ครับผม และเราก็มีกะหรี่พับ มีกาแฟสดต่างๆมากมาย มีเมนูเครื่องดื่มมากมายนะครับ ไหน ไหนดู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 กาแฟหน่อยสิ นี่ครับผม กาแฟสดหอมกรุ่น ใครจะหอมบ้างก็ไม่รู้แต่ผมนะหอมครับผม <laughs> ครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้มาพบกันใหม่ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวเราจะรีบทำออเดอร์นะครับ พรุ่งนี้เช้ามี ออเดอร์ สามสิบ ชุดนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย